โอ้ย ปลามันกัดเป็นช่วงๆเลยนะครับ อุ้ยกัดไม่โดน โดนโดนโดน โดนโดนโดน ไม่รอด โอ้ปลาช่อนใหญ่อีกแล้ว อุ้ยไทยนี้ต้องรีบตัก อุ้ยไซโลอีกแล้ว โหที่หลุดไปก็ไซนี้เลยนะครับโอ้ย เรียกความหมานกลับขึ้นมาได้อีกแล้วอุ้ย ช่อนไซโลสวยมาก โห กัดเหยื่อแอร์ไลน์นะครับเด็กตกปลานะครับอุ้ยสะบัด ทีแรกกัดไม่โดนนะครับตีอุ้ย อุ้ย ดิ้นหลุดออกจาก gripper เลยนะครับ มันไม่ยอมมันไม่ยอม โอ้ดิ้นหลุดออกจาก gripper หล่นไปอีกรอบนะครับดีตัวเบ็ดมันยังเกี่ยวอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นชายป่าอย่างนี้นะครับตาม step เลยนะครับตีเลาะชายป่าอย่างนี้นะครับมีตัวออกมากัดแน่นอนครับตัวนี้กัดโหดมากนะครับทีแรกมัน วิ่งมากระซวบกัดไม่โดนนะครับตีไปอีกไม้หนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับยังไงก็ฝากผลงานนะครับ เหยื่อ แอร์ไลน์นะครับเด็กตกปลานะของเขาเด็ดจริงๆนะครับนี่ครับเป็นแต้มที่สามแล้วนะครับโอ้ยขาดไปสองตัวนะครับอุ้ย กัดไม่โดน อีกหลายตัวนะครับโหเสียดายมากเลย นี่ครับ ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับสุดยอดครับ หาแต้มต่อไปกันต่อ